สวัสดีครับวันนี้ผม MrNick นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดฟังก์ชันป้องกันเสียงรบกวน เวลาเราซื้อเครื่อง hytera มาโดยปกติเนี่ยเครื่องจะมาพร้อมด้วยฟังก์ชันป้องกันเสียงรบกวนนะครับโดยทั่วไปแล้วเวลาคุยวอลเราคุยใกล้ๆอย่างนี้ทดสอบ 1 2 3 ฟังก์ชันเสียงรบกวนคือเวลาเราคุยไกลๆอย่างนี้นะครับ ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 เห็นไหมครับเสียงรบกวนมันจะถูกตัดไปทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 เห็นไหมครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะมาพร้อมด้วยฟังก์ชันป้องกันคลื่นแทรกซึ่งเสียงไกลๆอย่างเงี้ยกรณีที่มันเป็นเสียงพวกเครื่องจักรเสียงฝนนะครับเสียงระเบิดนะครับเสียงมันจะไม่เข้ามาแต่ว่าหลายคนไม่ชอบเพราะว่าต้องการที่จะคุยไกลๆแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดฟังก์ชันป้องกันเสียงรบกวน ของ hytera PNC 380 และ PNC 360 วิธีการปิดฟังก์ชันป้องกันเสียงรบกวนของ hytera PNC 360 ขั้นแรกให้เราออกแอปพลิเคชันนะครับกดปุ่มนี้ 1 ครั้ง หลังจากนั้นให้เราเลือกคำว่า Setting กดโอเค 1 ครั้ง กดลงมาเรื่อยๆ จนถึงคำว่า Sound นะครับเสียงแล้วกดโอเค 1 ครั้ง หลังจากนั้นให้เราลงมา จาก Voice Pickup ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น Far นะครับก็คือการปิดเสียงทำให้เราพูดไกลๆแล้วได้ยิน